ตอนนี้ก็ใช้ทฤษฎี เราต้องทำให้ไม้เตี้ยกว่าเรานะฮะเพราะว่าตอนนี้ไม้สูงกว่าเราเนาะ โอ้ปักดีเว้ย เรารู้นะครับ ทำไปทำมาก็เพิ่งรู้ว่า อย่างนี้เองนะ เดี๋ยวจะไปให้ลุยน้ำดูนะก็ตอนนี้ก็เสี่ยงนะฮะ เสี่ยงตัวที่ว่าโทรศัพท์จะตกน้ำตอนไหนฮะ ก็ตอนนี้ทำกระชังอนุบาลลูกปลาครับเพราะว่า ถ้าจะปล่อยเลยก็ ไม่น่าจะรอดนะ เพราะว่ามีปลาใหญ่อยู่ ก็จะซื้อพวก ปลากระโฮกปลาจีนมาปล่อยเพิ่มนะฮะ อันนี้ก็ ใช้ทฤษฎีน้ำขึ้นให้รีบตักนะฮะอ้าวมั่ว <laughs> นี่ฮะเราก็เอาตัวนี้คล้องกระชังไว้กันลอยนะ พอระดับน้ำมาเดี๋ยวใส่เกลอนเนาะเขาก็จะขึ้นตาม ถ้าระดับน้ำนะฮะขึ้น ก็จะทำให้กระชังไม่จมนะ ขาดอีก2เสาฮะเดี๋ยวไปตัดไม้ไผ่เพิ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาซิวก็กำลังจะเข้าแล้วโอ้โห อาจจะได้ปลาซิวไปกิน ก่อนได้ปลากระชังนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยทำคนเดียวก็เสียวได้ครับโอเคครับ